The Hangover Game เกมล่าแก๊งเมารั่ว หลังเมาปลิ้นไปกับงานเลี้ยงก่อนแต่งของดักแบดลี่ เอ็กและแซดตื่นขึ้นมาในห้องแปลกตา และโลกที่แปลกไปโดยไร้เงาของดัก จนเมื่อพวกเขาได้พบกับเอฟฟิงผู้ทะนงตัว และจัสมินขี้เมา ทั้งสามหนุ่มจึงปะติดปะต่อเรื่องเข้าด้วยกัน และพบว่าพวกเขากำลังอยู่ในเกมล่าชีวิต แต่แทนที่จะมีตัวแทนจาก สิบสอง เขต เกมนี้เจ๋งกว่าด้วยการให้สามหนุ่มปะทะกับเขตต่างๆ ที่เป็นตัวแทนของเรื่องราวสุดป๊อป ไม่ว่าจะเป็นเขตซุปเปอร์ฮีโร่ เขตสาวอึม และเขตตัวละครของจอห์นนี่เดปที่จะเอาชนะกันให้ฮาอกแตกตายไปข้างหนึ่ง เจมี่ เคนเนดี ทาร่า ลีด โจนาธาน ซิลเวอร์แมน โรเบิร์ต แว็กเนอร์ บรูซ เจนเนอร์ และอีกมากมายช่วยกันรั่วในหนังล้อเลียนฮอลลีวูดเรื่องนี้ The Hangover Game เกมล่าแก๊งเมารั่ว มันเป็นหนังที่ล้อเลียนหนังฟอร์มยักษ์ชื่อดังสองเรื่องคือ The Hangover กับ The Hunger Games.